ดุมอะไรครับเพื่อนๆรู้ไหม แม่งหน้าตาโคตรพิสดารเลย หาเบอร์ก้านก็ไม่ได้ แต่สำหรับเรา ไม่ใช่ปัญหาครับ ยากแค่ไหนเราก็จัดให้ได้ ใช่เปล่า ของมันต้องมี จัดไปสิ ตามคำขอ ขอมาก็จัดให้ครับ งานยากๆนี่ชอบมาก ขอยากกว่านี้อีกได้ไหม จัดไปยากๆ ชอบงานยากๆครับ งานง่ายๆให้คนอื่นทำ งานยากๆส่งมาทางนี้ จัดให้เลยตามคำขอ ไม่กลัวอยู่แล้ว ว่าไป ฮัลโหลจุกรู